じゃあ一緒にやるか。ひよこちゃん。
อื้อฮือ
すげえな。
<chuckles>
あい、あれなんか変。あれなんか変。あれ何これ。
สวยจ้ะ
อยากให้มาดูเด้
ใครล่ะ พูดกับใคร <laughs> พูดกับใคร
นี่แหละไม่รู้พูดกับใครนะ มาดู
อยากให้มาดูพวกข่อย
ฟรีไม่เสียตังค์เสียตังค์แต่ค่าซื้อกินแล้วก็เบียร์
อืม อยากให้มาสวรรค์
ผลิตเบียร์เอง
มีอะไรจ้า เนี่ย ฝากด้วยนะจ๊ะ อืม สวยจ้า งาม <chuckles>
ตรงนั้นเป็นออนเซ็นอ่ะพี่
อ๋อ
แบบแบบ
เนาะ
เราไม่ค้างคืนก็ได้เด้
อ่าชั่วคราว
เมื่อก่อนมันแปดร้อยแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่
บ่
จ้ะ
วันหน้าก็มาเที่ยวกัน
ใช่
เห็นไหม ถอดปุ๊บวับปุ๊บวับ แล้วก็เข้าอีก แล้วก็ถอดอีก ถอดไปใส่ไปไม่มาก็ดี ตามระบบเนาะ ระบบระเบียบ แต่ว่ารำคาญมากเลยมันเป็นหมอก
ไม่หรอกแบบ
ถ้าใส่แว่น
ใช่ใช่ไม่เกดกำลังตาตากำลังคันไง
อืม
ภูมิแพ้แล้วก็เลยแบบเบอร์ต้องปิดแล้วคัน
แต่มันก็ชินอะเนาะ เราใส่มาร์กอะเนาะ มันก็ชิน สรุปแล้วถ่ายกลับกันนี่ดี ไม่ต้องโดนคนอื่นเขา
ตอนกองนั่นน่ะ
ให้เบิ่งอีกพี่น้อง
ถึงบอกเออโคถึงบอกโคเคนกินดีดู
อ่า
ถึงบอกเนี่ยคุณไปยังไง
ผู้น้ำแม่งาม
ลงเบียร์ที่มึงหันไหม
เนาะ
ลงผลิตเบียร์ของเขาเลยนะ
ใส่นี่บ่
เนี่ย
อ๋อ
โรงผลิตเบียร์เอ้ยไอ้บ้าแมนเบียร์เอาเบียร์ลงเบียร์ที่มึงหันไอ้ลงไว้ไว้
โรงเบียร์เอองามเด้นั่นน่ะแซ่บเด้นั่นไวน์
ไว้ ไว้ไว้ที่มึง
โอ้เบียร์เขาก็เสอร่อยนะ เบียร์โกเต็มบะเนี่ย เนาะ เบียร์โกเต็มบะอร่อยอร่อย โอ้ยงามบ่จ้าพี่น้องเอามาฝากอืมนี่บ่โรงเบียร์โรงไวน์โอ้ว่ามันอยู่สวรรค์ล่ะพี่น้อง อารานตาละลานตา
ที่มาข้าวที่แล้วเนี่ยพากันมาปิดบักฮุนบักเอาเงินเขากินนี่
อ๋อ ปิดอยู่หั่นติ
อยู่นี่อยู่นี่พี่
<laughs> อ๋อ นี่บ่ องุ่นเบียร์เขา <laughs> อ๋อ
นี่ละองุ่นที่เขาผลิต
อุ๊ย ละลานตา
คุณแม่เมื่อก่อนมันยังมาท่านอีกเอกกันนั่นบอกนี่เขาไปได้เนาะ
เนาะ เออๆๆ นี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกองุ่นก็ยังมีเหลืออยู่นั่น
มีเหลืออยู่เห็นบ่นั่นนะคะ
เนาะ ป๊าด มันสะท้อนตาเนาะ
อืม
ไฟเนาะ แบบเลิศค่ะ
แล้วก็
มีนางฟ้าตัวน้อยๆห้อยโหนอยู่ อืม เพิ่นน่ะ เด็กน้อยตื่นตาตื่นใจ
ลองลองผลิตไวน์
อ๋อ เครื่องเขา
มองนี่เป็นในนี่ยังก่อนเขาเรียกไอ้กินอ่าบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ต์อา
หัวละสามพัน
อ๋อ
สองชั่วโมง
อืม มีหยังแหน่
โอ้ยมีหลายค่ะเมื่อก่อนนะมีหลายมีหลายค่ะ
แล้วแต่ติ อืม
เพราะหลังหลังทางนั้นก็เป็นสนามเอ่อฟุตบอลที่พวกเอ่อทีมฟุตบอลแห่งชาติเขาสิมา
คักเนาะ อืม อ๋อ
มาเนี่ยก่อนมาเขาแคมป์
เขาเข้มเขาซ้อม
ซ้อม
เวลาเขาซ้อมเขาหยัง หลายอย่างจ้ะ โอ๊ย ถ่ายตรงนี้สวยดีเนาะ
โอ้ยพี่เออแมน
คนถ่ายทำก็สวย คนดู
ใช่
นั่นน่ะ
สวยส่วนอันนี้เป็นร้านเค้ก
แต่คนสวยๆ ไฟมันสะท้อนเนาะ
ใช่ใช่โอ้ย
โอ๊ย ไม่อยากจะพูด
ออกมาก็ขอขอเก็บรูปด้วยกันเหรอ <laughs> ขอเก็บตามก่อน
<laughs> เราต้องถ่ายไว้นะ
ใช่ขอเก็บตามก่อนเด้อ
อืม เราต้องถ่ายไว้นะ หาไหม สวยจ้า มาฝากแฟนคลับนะจ๊ะ สวยละลานตา ไปเบิ่งนางฟ้าจ้ะ นางฟ้าตัวน้อยๆนี่ นี่จ้ะ ฟ้าตัวน้อยๆ สะท้อนบ่ งามนะจ๊ะเนาะ สวย อืม สวยมาก ประดับไปเบิดแล้วโลดพี่น้อง คิเลเดสเน เบียร์ งามจ้ะพุ่นน่ะ ท้องฟ้ายังเป็นสีครามอยู่เลย อืม อืม กลางคืนนะจ๊ะ เขาฟูจิ ภูเขาฟูจิ เขาฟูจิ อ้าว นกตัวนี้ไม่เปิดไฟ สุดยอด สตรอเบอรี่ ไปดูดาวกัน สวยมาก สว่างกันไปทั่วเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ อือหือไส้กรอก